โอม ภวัตเปิดใจครั้งแรก ดราม่าบูลลี่ จนถูกปลดจากพรีเซนเตอร์ ลั่นสำนึกผิดแล้ว ไม่ต้องรีบให้อภัย ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ก่อนหน้านี้ถูกชาวเน็ตขุดคุ้ยแฉยับว่าเคยบูลลี่ หรือแกล้งเพื่อนในช่วงสมัยเรียนมัธยม คำใบ้ต่างๆ นานา พูดออกมาเพียบ จนเกิดแฮชแท็กเรียกร้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ความกระจ่างและชัดเจนเบอร์โอมพอว่าไม้หันอากาศต่อออกมาพูดเถอะ ต่อมาโอมได้พิมพ์ข้อความลงทวิตเตอร์ว่าสำหรับเรื่องราวที่เป็นประเด็นอยู่ ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ออกมาอธิบายช้า ผมขออนุญาตชี้แจงนะครับ ผมยอมรับครับว่าตอนเด็กๆผมซนและแสบมากพอสมควร ซึ่งหลายๆ ครั้งก็เป็นการเล่นคึกคะนองแบบเด็กผู้ชายโดยไม่ได้มีเจตนาจะก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ตอนมัธยมต้นที่ผมและเพื่อนๆแกล้งเพื่อน ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมและเพื่อนๆถูกอาจารย์ตักเตือน ลงโทษด้วยไม้เรียว และเรียกผู้ปกครองเข้าพบ ผมและคุณพ่อคุณแม่ ได้ขอโทษเพื่อน และคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสำหรับความผิดของผมในครั้งนั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผมและทำให้พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมาตลอดจากกรณีที่โอมถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ จนทำให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ประกาศยุติบทบาท และปลดโอม ภวัตออกจากพรีเซนเตอร์ทำให้เรื่องลอยถึงต้นสังกัดอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว พร้อมจ่อฟ้องแบรนด์สินค้าดังกล่าวด้วย ล่าสุด วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช หกสิบหก ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน มีการจัดงานรอบปฐมทัศน์ รักแรกโคตรลืมยาก โอนขีดกลางภวัต จิตสว่างดี เดินทางมาร่วมงานในฐานะนักแสดง และได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจ ถึงต้นสังกัดจ่อฟ้องแบรนด์สินค้า หลังปลดออกจากพรีเซนเตอร์ รวมถึงเคลียร์เรื่องที่ถูกขุดว่าแกล้งเพื่อนด้วยกลับประเด็นที่เราโดนขุดพฤติกรรมในตอนเด็ก สำหรับกรณีนี้ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษจริงๆอีกหนึ่งครั้งครับ คือเรื่องราวเป็นตอนสมัยที่ผมเรียนมัธยมต้นและตอนนั้นผมก็ได้รับการลงโทษอย่างเต็มที่ที่สุดจากทางโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากที่มีกรณีนี้ขึ้นมาผมก็ได้ทำการทักติดต่อกับเพื่อนๆเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกรอบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย เขา react มายังไงบ้าง เขาก็อ่านแชทผมครับ แต่ไม่ได้ตอบ ใช่ครับมอ ตอนนั้นที่เปิดเรื่องเราย้อนมองกลับไปมันเกิดจากสาเหตุอะไรถึงมาเกิดเรื่องเอาตอนนี้ จริงๆตอนนั้นด้วยความที่กับกลุ่มเพื่อนๆก็มีความคึกคะนองแล้วก็เหมือนเล่นกัน จนบางทีอาจจะเลยเถิดกันไป จนทำให้เพื่อนมีบาดแผลในใจหรือว่าทำให้เพื่อนได้รับผลกระทบหรือรู้สึกไม่ดี ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นก็ตอนสมัยเด็กแล้วผมก็โดนทำการลงโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอหลังจากที่โดนทำการลงโทษผมก็ทำการขอโทษเพื่อนต่อหน้าแม้กระทั่งโดนลงโทษจากครู รวมถึงกลุ่มเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันแล้วก็มีการที่ผู้ปกครองของผมโทรไปขอโทษผู้ปกครองของฝั่งเพื่อนคู่กรณีด้วยครับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจนมาถึงวันนี้ทุกอย่างมันให้อะไรกับเราบ้าง ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นจนถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ผมจะไม่ลืมเลยครับ คือ จริงๆก็เป็นบาดแผลในจิตใจของผมเหมือนกันที่ ผมก็มีความละอายใจตัวเองที่ผมทำอะไรแบบนั้นลงไปตั้งแต่สมัยนั้น จนมาถึงวันนี้พอเรื่องราวเกิดขึ้นอีก ผมก็ต้องขอโทษอีกทีจริงๆจากใจครับ ยกมือไหว้ที่เรื่องราวในอดีตมันสร้างบาดแผลให้กับเพื่อนรวมถึงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เรื่องราวจากครั้งนี้ ผมเรียนรู้ถึงไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนปกติหรือไม่ปกติ หรืออะไรก็ตามแต่ไม่มีใครควรโดนแกล้ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราไม่ควรทำแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สอนผมมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ว่าผมต้องไม่เอกทำแบบนั้นอีกทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้ผมมองโลกกว้างขึ้น และก็รู้สึกผิดมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ทราบจริงๆว่าเพื่อนเป็นเด็กพิเศษหรือว่าอะไรยังไงไม่และ ผมบอกตรงนี้ว่าผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือทำให้เกิดบาดแผลทางจิตใจเกี่ยวกับเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆครับ เราเครียดไหมในวันที่เกิดเรื่องขึ้น เครียดครับ แล้วเราจัดการมันยังไง คือแรกสุดพอเกิดเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมา สิ่งที่ผมทำคือผมวิเคราะห์ก่อนว่า เรื่องราวเป็นอะไรยังไงเสร็จปุ๊บพอผมรู้ตัวว่าผิดจริงๆ ผมก็เลือกที่จะทำการบอกกล่าว ให้คนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียของผม เพื่อแถลงเรื่องราวทั้งหมดทางโซเชียลมีเดียของผมรวมถึงไปขอโทษเพื่อนที่เป็นคู่กรณี โดยตรงอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้เราเพิ่งออกมาพูดกับสื่อ วันนั้นที่เราโพสต์ลงไปเราคิดว่าเรื่องมันจะโอเคขึ้นไหมใช่ไหม คือวันนั้นผมไม่รู้จริงๆว่ามันโอเคขึ้นหรือไม่โอเคขึ้น แต่ในเจตนาของผม แค่ต้องการขอโทษและรู้สึกผิดสำนึกกับสิ่งที่ผมได้ทำลงไปจริงๆ รวมไปถึงทักไปขอโทษเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงคนรอบข้างตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในปัจจุบัน หรือว่าพ่อแม่ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าเสียใจกับเรื่องนี้ ผมก็มีเจตนาที่จะขอโทษจริงๆจากใจ ได้รับคำให้อภัยไหมจากฝั่งคู่กรณีหรือยัง จริงๆ เรื่องราวมันจังหวัดจันทบุรีไปตั้งแต่ผมอยู่มัธยมต้นแล้วครับ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เพื่อนให้อภัยผมตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว อ่าน ล้มอีกราย โอนขีดกลางพอวัด แจ้งแล้ว หลังเกิดดราม่า มีเอี่ยวเคสบูลลี่ในอดีต อ่าน ต้นสังกัด โอม ภวัต ฟ้องแบรนด์ดัง หลังปลดจากพรีเซนเตอร์ ยันไม่ได้ทำผิดสัญญา อ่าน ปลดพระเอก โอม ภวัต พรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง หลังต้นสังกัดไม่ให้คำอธิบาย